น็อตวิศรุตเปย์แรงของขวัญปีใหม่ พนักงานสมฐานะนักธุรกิจหมื่นล้าน น็อตวิศรุตสามีชมพู่อารยา ผู้บริหารสายไฟฟ้าวีนาย เปย์แรงของขวัญปีใหม่ พนักงานสมฐานะนักธุรกิจหมื่นล้าน ทำเอาโลกโซเชียลเห็นแล้วก็ตาลุก กับของขวัญปีใหม่ของบริษัทสายไฟฟ้าวีนาย บริษัทของน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์สามีของซุปตาตัวแม่ชมพู่อารยา โดยผู้บริหารอย่างน็อตวิศรุตก็จะเปย์พนักงานเป็นประจำทุกเทศกาลอย่างล่าสุด เทศกาลปีใหม่ ช่อง TikTok บุ๊กลีกคาดว่า เป็นพนักงานสายไฟฟ้าวีนาย จัดของขวัญมูลค่าสูงไว้ให้ทุกคนร่วมสนุกกัน พร้อมข้อความระบุว่า พ่อทำถึงทุกปีจริมจริม และบอกว่า New Year Party สองพันยี่สิบห้า แฮชแท็กสายไฟฟ้าวีนาย แฮชแท็กพ่อน็อต โดยของขวัญก็มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น iPad เงินสดเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ รถจักรยานยนต์และอื่นๆ ท่ามกลางชาวเน็ตต่างคอมเมนต์ อาทิ ได้ทำงานบริษัทนี้ต้องรักษาตัวเองอยู่นาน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 หายากมากในยุคนี้ นี่แหละที่พนักงานต้องการดีใจ แทนพนักงานที่มีเจ้านายที่ดี ดูแลพนักงานดีเยี่ยม โอ้โห พ่อสุดยอดมาก ค่าผู้บริหารที่เข้าใจคนทำงานพอนง ตอนนี้มีกี่คนแล้วครับ ยินดีกับพนักงานที่นี่ด้วยนะครับ โชคดีมีผู้บริหารที่เข้าใจหัวอกคนทำงาน โอ้โห โรงงานพ่อน็อตเลิศมากค่ะ อย่างเยอะอะพ่อ ยิ่งให้ยิ่งได้ ขอให้ธุรกิจเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สาธุรักครอบครัวนี้เป็นต้น